เราก็แค่มีการก่อผนังขึ้นมา แต่ว่าเราต้องเดินท่อลอยจากข้างหลัง ถ้าเราจะเดินท่อฝังเนี่ยไม่ได้แล้ว ถ้าจะทำท่อฝังเนี่ยเราต้องแยกกระเบื้องออก ต้องกรีดพื้น ต้องวางฝังท่อเนี่ยมันจะยุ่งยาก ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นกระเบื้องสำหรับใช้ภายนอกเนี่ยให้แนะนำใช้เป็นแบบหยาบดีกว่า แต่ว่าในห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นกระเบื้องใช้สำหรับโซนไหนนะครับอย่างเช่นว่าภายในภายนอก หรือว่าถ้าเราอยากได้ดีกว่านั้นก็จะเป็นกระเบื้องพอร์ตเลนหรือว่าจะเป็นกระเบื้องกันแบคทีเรียกันเชื้อรานี้ก็สามารถเลือกดูได้หมดเลย สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านแกรนพีโนสุขสวัสดิ์ 64 หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูงานต่อเติมนะครับสำหรับเป็นห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ห้องโซนซักล้าง โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเจอแต่ห้องครัวใช่ไหมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูห้องอเนกประสงค์กัน เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่านะเวลาเรามีบ้านอยู่แล้ว แล้วเรามีพื้นที่โครงการเนี่ยเขามีให้อยู่ แต่ไม่รู้จะไปทำอะไร ลองดูคลิปนี้เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายใน เดี๋ยวเรามาดูงานโครงสร้างกันก่อน มาเริ่มแต่งงานฐานรากเลย เราลงเข็มเป็นไมโครไพล์ ไอ18 ลงทั้งห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ห้องโซนซักล้าง ผมต้องบอกกับทางคุณผู้ชมก่อนเลยว่า เราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎของโครงการหรือตามกฎหมาย อย่างแรกเลยนะครับก็คือการเว้นระยะผนัง ในส่วนตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆทำไมเราถึงเว้นระยะผนังเนี่ยสั้นอย่างเลย เพราะว่าครับรั้วโครงการเนี่ยเป็นพื้นที่คางหมู เราจึงต้องเอาฉากของตัวบ้าน จะเอาฉากรั้วเนี่ยห้องอเนกประสงค์ตรงนี้มันก็จะเฉียงตามรั้วไปด้วย มันจะไม่สวยงาม ผมแนะนำให้เราเอาฉากของตัวบ้านดีกว่า มันจะได้ฉากพอดีว่าอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มาต่อกันที่งานโครงสร้างหลังคา เป็นหลังคาไวนิลของเรียบสีขาว ไซส์โครงสร้างหลังคาจะเป็นไซส์ L ไซส์ L ยังไงนะครับจะเป็นเหล็ก6คูณ2จะวิ่งเป็นอาเสกรอบของหลังคาเลย เหล็กจันทันนะครับก็ใช้เป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่ง เหล็กแปรนะครับจะใช้เป็นเหล็กแปรขนาดนิ้วคูณนิ้วจะวิ่งเป็นแปรคู่อาเสหลังน้ำนะครับจะใช้เป็นขนาด4คูณ2รางน้ำสเปคบริษัทเลยขนาด 8 นิ้วนะครับบวกท่อ PVC ขนาด 3 นิ้ว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในกันดีกว่านะครับ เข้ามาภายในนะครับ ภายในเนี่ยก็คือจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ ถ้าอนาคตอยากทำเป็นห้องครัวได้ไหมทำได้ เราก็แค่มีการก่อผนังขึ้นมา แต่ว่าเราต้องเดินท่อลอยจากข้างหลัง ถ้าเราจะเดินท่อฝั่งเนี่ยไม่ได้แล้ว ถ้าจะทำท่อฝั่งเนี่ยเราต้องแยกกระเบื้องออก ต้องกรีดพื้น ต้องวางฝั่งท่อเนี่ยมันจะยุ่งยาก ถ้าเกิดอนาคตเราอยากจะทำเป็นห้องครัว ผมแนะนำเดินเป็นท่อลอยดีกว่า ภายในห้องอเนกประสงค์เนี่ยก็จะมีฝ้าฉาบเรียบ ไฟฝังฝ้า LED นะครับให้ 2 จุด สามารถ add เพิ่มได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟนะครับหรือว่าจะเป็นหลังคาโปร่งแสงที่จะมีช่องแสง ไว้ให้อยู่เหมือนกับตัวในห้องครัว หรือว่าจะเป็นปลั๊กไฟสวิตช์ไฟสามารถ add ได้หมดเลย ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟ 2 จุดนะครับสวิตช์ไฟนะครับเปิดจากในห้องอเนกประสงค์ได้เลย ถ้าเราจะปูกระเบื้องผนังนะครับก็สามารถปูได้เช่นกัน สามารถ add เพิ่มได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องผนัง กระเบื้องพื้น ส่วนนี้กระเบื้องพื้นนะครับเราใช้เป็นขนาด 40x 40 ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบผิวเรียบไม่ได้ผิวมัน เวลาเดินเนี่ยจะไม่ค่อยลื่น อันนี้จะเป็นผิวเรียบนะครับ ถ้าเป็นผิวมันเนี่ยไม่แนะนำเวลาเดินเนี่ยมันจะลื่น ถ้าเราใช้เป็นห้องครัว ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีประตูสไลด์ให้ 2 ชุด ก็จะเป็นประตูสไลด์สลับกระจกสีเขียวตัดแสงเป็นเฟรมอลูมิเนียมสีดำก็สามารถเลือกเฟรมสีได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาว ห้องอเนกประสงค์นะครับเราก็สามารถดีไซน์ได้เลยว่าเราจะใช้ทำเป็นอะไร เพราะว่าอันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ ไม่ว่าเราจะทำเป็นห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร หรือจะเป็นห้องน้องหมาน้องแมวก็ได้เหมือนกันได้หมดเลย โซนซักล้างตรงนี้เราก็จะ drop พื้นนะครับ drop step พื้นเนี่ยให้ต่ำกว่าห้องครัวประมาณ 10 เซนมาในส่วนตรงนี้งานหลังคานี่เราจะได้เห็นชัดๆเลย ก็จะเป็นหลังคาไวนิลท้องเรียบสีขาว ตรงนี้จะเป็นแบบโชว์โครง โครงสร้างเนี่ยจันทานแปรก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้ถ้าสังเกตดีนะครับเราจะมีการติดช่องแสงให้ 1 ช่อง ทางคุณลูกค้าเนี่ยจะเอาไว้ตากผ้า จะไม่ให้ห้องโซนซักล้างเนี่ยมันจะดูอับชื้นจนเกินไป ตรงนี้เรามีการเพิ่มไม้ระแนง เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความ p r i v a t เพิ่มความส่วนตัวเลย ตรงนี้มีแสงแดดส่องเข้ามา มีลม flow เข้ามา หมดห่วงนะครับว่าจะกลัวอับชื้น หรือว่าผ้าตากไม่แห้ง อันนี้หายห่วงได้เลย ในส่วนตรงนี้นะครับไม้ระแนงเราจะใช้เป็นไม้หน้า 3 ตัดขอบเว้นระยะห่างเนี่ยประมาณ 2 เซนหรือ 1 นิ้ว ตรงนี้เราจะตีเป็นแนวนอน ก็คือเราจะตีเนี่ยจากรั้วจนถึงหลังคาประมาณ1.50 เมตรถึง1.70 เมตรถ้าถามว่าเราจะตี 3 เมตรได้ไหมทำได้เหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบเลย ตรงนี้เราก็จะมีการแต่งมอบให้เพื่อเพิ่มความสวยงาม ตรงนี้เราใช้เป็นเสา3คูณ3เพื่อตั้ง กรอบของไม้ระแนงนะครับ เราใช้เป็นเหล็กขนาด3คูณนิ้วครึ่ง ส่วนตัวแปรเหล็กของไม้ระแนงนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับที่เอาไว้ติดเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้ว จริงๆ ไม่ต้องใช้เหล็กหน้าใหญ่ก็ได้ แนะนำนะครับให้ใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วก็เพียงพอแล้ว ส่วนกระเบื้องพื้นนะครับนี่เลยตรงนี้เป็นผิวหยาบนะครับเนี่ยที่ผมเดินนี่คือแบบว่า นี่ถ้าฟังเสียงดีๆเนี่ยก็คือหยาบมากตรงนี้ไม่ลื่นแน่นอน ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นกระเบื้องสำหรับใช้ภายนอกเนี่ยให้แนะนำใช้เป็นแบบหยาบดีกว่า แต่ว่าในห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นกระเบื้องใช้สำหรับโซนไหนนะครับอย่างเช่นว่าภายในภายนอก หรือว่าถ้าเราอยากได้ดีกว่านั้นก็จะเป็นกระเบื้องพอร์ตเลนหรือว่าจะเป็นกระเบื้องกันแบคทีเรียกันเชื้อรานี้ก็สามารถเลือกดูได้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ให้หมดแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะต่อเติมบ้านกับทางเรานะครับก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 088-1044-888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ